ครับสวัสดีครับ ชมรมถนนปลอดภัยโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ของเราวันนี้
ค่ะ ก็เรียนเชิญท่านที่รับโล่รางวัลไปนะคะคิดว่าเรา
ชนะบูธ แข่งขัน นะครับ
ได้
จากรายการเหลียวหลังแลหน้าพิชิตปัญหา
อยากจะให้ท่านนำส่งเพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องนะคะดังนั้นท่านที่รับโล่ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ขอให้นำส่งกับคณะทำงานที่อยู่ข้างตอนนี้นะคะด้านขวามือของท่านเพื่อที่จะจัดส่งไปให้นะคะพบมี
ทุกข์ของคน ขับรถบนถนน คนอีสานนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ชมรมบ้านเมืองปักสามัคคีของเรา นำเสนอบูธ
โล่สลักรายชื่อด้วยนะคะ
หลากหลายรูปแบบนะครับทั้งในรูปของแฟนเพจด้วย
ท่านที่รับโล่รางวัลไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกทีมเลยนะคะขอให้นำส่งโล่รางวัลกับคณะทำงานของเราก่อนนะคะหรือจัดส่งให้เป็นทางการนะคะเรียนขอ
ทั้งในรูปของธนาคารหมวกกันน็อกด้วย ทั้งกิจกรรม หลาย ๆรูปแบบที่โรงเรียนเราดำเนินการอยู่นะครับ โอกาสนี้นะครับ
ให้ท่านนำโล่รางวัลที่รับไป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในพิธีการบนเวทีในพิธีปิดเมื่อสักครู่นี้
โดยเฉพาะบริษัทกลาง ที่สนับสนุนเรื่องงบประมาณ
นะคะส่งกับคณะทำงานของสตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะอยู่คณะทำงานรอรับโล่อยู่ด้านข้างเวทีนะคะ
ในการดำเนินการนะครับ ซึ่งทำให้เรามีวันนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐการขอหน่วงกลาง
ผมเด็กชายจิรพันธ์ก้าวกระโทกครับ
เป็นสมาชิกชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปักสามัคคีครับ
ครับ
อ่าวันนี้เรามาจัดบูธครับ ชื่อบูธชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังปักสามัคคีครับ
เราได้ชนะเลิศ ครับ ครับบูธที่เรานำมาจัดนะครับ เป็นกิจกรรมภายในโรงเรียนของเรานะครับ คือธนาคารหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็กิจกรรมแฟนเพจที่ในโรงเรียนเรานะครับครับ โรงเรียนเราชนะกิจกรรมชนะบูธนะครับ ได้ที่หนึ่งที่เรามาประกวดนะครับ ครับ
ก็อ่าในท้ายนี้ขอขอบพระคุณเอ่อบริษัทกลางคุ้มครอง เอ่อ
ผู้ประสบภัยจากรถ
ผู้ประสบภัยจากรถนะครับ เป็นอย่างมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ